ชื่ออะไรชื่ออะไรใช่ไหม
อีสาวอะไร
ชื่ออะไร
เขาชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่อ
เขาชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อชื่อ
มาชื่ออะไร
โอ้ชื่ออะไรยังไม่ไหว
ชื่อ
ชื่อ
พระเจ้าชื่ออะไร
ไฟไหม้ไฟไหม้ครับไฟไหม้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 
ไม่มีแล้วไปไปไป
คุณเกิดมาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่มานี่
เร็วไป ลงลงลงไปขวาขวาไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ใจเฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย
นี่คุณ
ฮะ
ไอ้สองคนนั้นมันหายไปแล้วอะ
เอากับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่เราวิ่งหนีอะไรกันอะไม่เห็นมีใครตามเรามาเลยอะ
โอ้ยไม่ต้องถามบอกให้วิ่งก็วิ่ง
ว่าไง
เอ่อไม่มีเหตุไฟไหม้นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ
ไม่ไหม้
ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ครับ
ขอโทษจริงครับขอโทษจริงครับ
จะบ้า
มันอะไรกันเนี่ยไม่มีเหตุไฟไหม้แล้วสัญญาณเตือนภัยมันดังได้ยังไง
เออ
เอ่อคงจะมีเด็กไปกดเล่นนะครับไม่มีเหตุไฟไหม้จริงๆครับต้องขอโทษด้วยครับ
ไปเลยไปเลยไป
ครับขอโทษจริงครับ
ไปเลย สถานที่แบบนี้นะสถานที่แบบนี้นะเด็กไปกดเล่นไม่เชื่อมันหรอก เป็นเพราะพวกมันนั่นแหละ
คนหมายถึงใคร
ก็ใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องตอนนั้นน่ะ
เจนนี่อย่างนั้นเหรอ นี่นี่มันกล้าหลอกเราขนาดนี้เลยเหรอ
ดี ยิ่งมันกล้าหลอกเรา ยิ่งแสดงว่ามันมีความลับปกปิดพวกเรา ฉันเองก็มั่นใจว่า ไอ้บุญเกิดเนี่ย มันจะต้องมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของไอ้วรพันธ์
โอ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลเจนนี่มีเรื่องอะไรด่วนเปล่า
เรื่องด่วนที่สุดเลยนะคะบอสท่านศักดิ์ชัยกับสายสมรบุกคอนโดเนี่ยหนีกระเจิดกระเจิงกันมาเนี่ยค่ะ
เฮ้ย แล้วท่านมาได้ยังไง
บอกว่ามาเยี่ยมค่ะแล้วคุณอุดมนะก็โง่โง่เชื่อไปได้
โอ้ย
เจ๊
ฮัลโหลไอ้พัด เฮ้ยแย่แล้วเว้ยดูท่าทางท่านนะเว้ยจะมารู้ความลับเรื่องแกจากบุญเกิดอะ แล้วบุญเกิดนะเว้ยทำเหมือนว่าจะจำแกได้ด้วยอะ
โอ้โหไอ้ดมแกไม่ต้องพูดเลยไอ้ซื่อบื้อเฮ้ย เฮ้ยนี่แกจำกฎของเซลแมนได้ไหมข้อที่ยี่สิบห้าหน้าร้อยแปดถ้าลูกค้าสงสัยเนี่ยให้เบี่ยงเบนความสนใจของลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแกรีบเบี่ยงเบนความสนใจของท่านศักดิ์ชัย
โอ้เบี่ยงเบนบ้างั้นแกเบี่ยงเบนไม่เป็นเว้ย เฮ้ยแต่ถ้าเบี่ยงเบนทางเพศอะพอได้นะเว้ย
ไม่โรคจิต
นี่คุณนี่เอามานี่ บอสคะคุยกับเจนนี่ดีกว่าค่ะจะให้ทำอะไรคะ
ไม่มีทางอื่นแล้วเจนนี่ เจนนี่ทำตามที่ผมบอกนะ
ได้ค่ะบอกมาเลยค่ะเจนนี่จะทำตามบอกมาได้เลยค่ะบอส ฮะจะให้เจนนี่ จริงเหรอแต่ว่า ค่ะ ก็ต้องได้สิคะ ค่ะค่ะบอส
ว่าไงบ้างเจ๊
คุณดูแลบุญเกิดให้ดีนะอย่าให้หายไปไหนเจนนี่จะไปทำธุระให้บอส
เจ๊
เฮ้ยอะไรเล่า
ดูแลตัวเองด้วยนะ
โอ้ยไม่ต้องมาแช่งฉันดูแลตัวเองดูแลบุญเกิดให้ดีนะคุณอะ
สวยปากเลย โอ้
เจ้าพระคุณ ต้นตาลศักดิ์สิทธิ์ ช่วยฉันด้วยนะ ถ้าเกิดเจนนี่ทำสำเร็จนะ ฉันจะเต้นโคโยตี้แก้บน
ทำอะไรอ่ะ
แสนหวาน
ฉันถามว่าทำอะไร
ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
นะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่านายมาบนบานอะไรกับต้นตาลศักดิ์สิทธิ์ของพวกฉัน นายนี่ชอบทำตัวลับๆล่อๆอยู่เรื่อยเลยนะ ทำตัวเหมือนมีความลับอะไรปิดบังอยู่งั้นแหละ
ไม่มี ความลับอะไร ไม่มีนิดหน่อย
ถ้าไม่มีก็ลองบอกมาซิว่าเมื่อกี้บ่นอะไร
บนอะไรเหรอ ไม่บอกเรื่องส่วนตัว
ไม่บอกเรื่องส่วนตัว
เออ
ฉันรู้แล้ว นายบนที่จะขายสวนตาลนี้ให้ได้ใช่ไหม
บ้าเปล่าใครจะมีบนอย่างนั้น อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันบนอะไร ฉันบนว่า อยากให้ฉันรักเธอ แล้วก็อยากให้เธอรักฉัน
บ้า แล้วมาบนอะไรบ้าๆแบบนี้เล่า ต้นตาลศักดิ์สิทธิ์ถึงไม่ช่วยนายหรอก ไอ้บ้า
เฮ้ย อืม หลอกเตะกันนะยายเตี้ย จะเอาคืน โอ้ย ฉันไม่ได้บนอย่างนั้นสักหน่อย
ไปหรือยังวะ สงบแล้วสงบแล้วโอ้ยบอสสั่งให้ทำอะไรยากยาก เฮ้ยจะประคุณขอให้สำเร็จด้วยเถิดอย่าให้เสือสมิงมาทำร้ายเจนนี่เลยเจนนี่จะไปทำงานที่ยาก
สวดมนต์บทไหนเจนี่ สวดป้องกันอัคคีภัยอ่ะ เอ๊ะแต่ดูท่าทางนี่ ไม่ได้วิ่งหนีไฟเหมือนชาวบ้านนี่ฮะ
หนีไฟไฟอะไรคะไม่รู้เรื่องเลยไฟไหม้เหรอคะตายไหม้ที่ไหนคะไหม้
โกหก นี่คนเขาวิ่งหนีตายกันทั้งคอนโดเขาจะไม่รู้เรื่องได้ยังไง
ไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะไม่ได้โกหกก็เจนนี่เพิ่งมาไม่รู้เลยว่า
เอาละไม่ต้องเสียเวลา ไอ้วรภัทรอยู่ที่ไหน
คือบอส เจนนี่กำลังจะ คือจริงๆค่ะเจนนี่กำลังจะไปพบท่านที่สำนักงานใหญ่พอดีเลยค่ะเพราะว่า บอสไม่ได้หนีไปไหนค่ะบอสสั่งให้เจนนี่ไปพบกับท่านเพื่อจะแจ้งข่าวของบอสค่ะ
จะมาขอผ่อนหนี้จะบ้าเหรอนี่ไอ้วรภัทรมันกล้าดียังไงถึงได้ส่งลูกน้องมาเจรจาโง่ๆกับฉัน
คือบอส ตั้งใจจะแสดงความมั่นใจให้กับท่านทั้งสองได้เห็นว่าบอสไม่คิดที่จะเบี้ยวแม้แต่น้อยจึงขอผ่อนผันด้วยการส่งแต่ดอกได้ไหมคะ
นี่ฉันไม่ใช่เจ้าแม่เงินกู้นะที่อยู่ๆจะมาขอส่งดอกอะ กับฉันต้องการเงินก้อนเอาไปสิบล้านก็ต้องเอาคืนมาสิบล้านสิไม่ใช่มาขอผ่อนส่งเป็นรายเดือนแบบนี้ทุเรศทุเรศที่สุดเลย
ใจเย็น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 เพิ่งไปฉีดโบท็อกมาเนี่ย เออระวังกล้ามเนื้อหน้านิดนึง นี่ การที่ไอ้วรภัทรมันพูดแบบนั้น แสดงว่ามันก็ยังมีความเคารพฉันอยู่บ้าง
เคารพมากค่ะเคารพอย่างสูงสุดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น ฉันจะให้โอกาสไอ้วรภัทรอีกครั้ง ให้มันผ่อนชำระฉัน ทุกเจ็ดวัน ครั้งละสามหมื่นบาท ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการเมตตาทั้งสิ้น
สามหมื่นเดือนหนึ่งก็แสนสองจะไหวเดี๋ยวก็ตายแน่
ว่าไง
ตกลงค่ะ
แต่ฉันบอกไว้ซะก่อน นี่คือสัญญาลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น ถ้ามันผ่อนดอกช้าแม้แต่เพียงวันเดียว ทุกอย่างแคนเซิล และไอ้วรภัทรมันต้องรู้ตัวนะมันจะต้องโดนลงโทษหนักกว่านั้นอีกหลายเท่าเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เจนนี่ลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คุณ คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงฮะ ไปยอมรับข้อเสนอของมันทำไมอ่ะ คุณจะเลิกตามล่ามันแล้วยอมให้มันผ่อนส่งอย่างนั้นเหรอ
ไม่เลิกตามล่า แต่นี่คือการตามล่าแถมได้ดอกเบี้ย
คุณหมายความว่ายังไง
หมายความว่าอย่างไง ก็หมายความว่า ให้ไอ้วรภัทรมันส่งดอกเบี้ย มันก็จะได้ชะล่าใจคิดว่าเราใจดีเลิกตามล่ามันแล้ว แต่ที่ไหนได้ ไอ้วิธีการนี้ มันจะทำให้เราเจอตัวไอ้วรภัทรง่ายกว่าเดิม
ฮะ อ้าว เจรจาเรียบร้อยแล้ว ผ่อนงวดละสามหมื่นทุกๆเจ็ดวัน เฮ้ย สามหมื่นเลยเหรอวะ เฮ้ยเราจะหาเงินจากไหนวะเนี่ย โอ้ย เอา ถ้าทำไม่ได้ ตายอย่างเขียด โอ้โห เฮ้ย สามหมื่นก็สามหมื่นวะเนี่ย ดีกว่าตายอย่างเขียด สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น เฮ้ย ใช่แล้ว มันต้องหาตัวช่วย
พี่บุญเกิดจ๋านัดอ้อยมามีอะไรเหรอจ๊ะ เฮ้ย
ก็คือ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นนะจ๊ะอ้อยพร้อมแล้วจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยทำอะไร
เอา ก็พี่บุญเกิดนัดอ้อยมาที่รับหูรับตาคนแบบเนี้ยใช่อ้อยคิดว่ายังไงล่ะจ๊ะ บุญเกิดอะ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือฉันอยากจะขอความร่วมมือจากอ้อยเฉยๆ
ร่วมมืออะไรเหรอจ๊ะ
เฮ้ย ตกลงหรือเปล่า
ตกลงอะไรจ๊ะ
เมื่อกี้ที่บอกไง
พอดีว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่บุญเกิดกระซิบอ้อยอะจ๊ะมันจั๊กจี้มากเลยอะจ๊ะ ลมหายใจพี่บุญเกิดมันโดนหูอ้อยอะมันร้อนเผาเผาเลยจ้ะ ขออีกทีนะว้ายพี่บุญเกิดพี่บุญเกิดก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไปดีกว่าวะ คือฉันอยากจะขอความร่วมมือจากอ้อยเฉยๆคือ เราสองคนเนี่ยนะไปรวบรวมน้ำตาลที่เสร็จแล้วเนี่ยมาให้ได้มากที่สุดแต่ห้ามให้ใครรู้เป็นอันขาด โอเคไหม
โอเค แต่มีเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขอะไรล่ะ
พี่บุญเกิดอะ ต้องหอมแก้มอ้อยทีหนึ่งก่อน ไม่งั้นไม่ช่วยนะ
อื
นะจ๊ะ
ม
ทีเดียว
โอเคโอเคโอเคหอมก็หอม
ชอบอ่ะเอ้ยชอบขนมแก้ว งั้นงั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะจ๊ะไปแล้วนะบ๊ายบาย
กูเลือกคนผิดป่าวะเนี่ย เฮ้ย